เปิดตัวอย่างเป็นทางการ “BELLUXI” ผลิตภัณฑ์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนระดับพรีเมียมจากประเทศเกาหลี ที่ตอบโจทย์เพื่อผิวสวยทุกมิติ มั่นใจได้ทุกองศา บริษัท เล็ท อิท บิ้วตี้ จำกัด หนึ่งในบริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายยา เครื่องสำอาง และเครื่องมือแพทย์คุณภาพอันดับหนึ่ง กับการจัดงานเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ “BELLUXI” ผลิตภัณฑ์ Collagen Stimulator พี ซี แอล ในรูปแบบ Fully Liquid Technology ตัวใหม่ล่าสุด ที่โดดเด่น ซี พี อาร์ Effect Clear Pores Perfect Tone Restore Lines ด้านการฟื้นฟูผิวอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ ฟื้นฟูริ้วรอยร่องลึก และตื้นคืนความยืดหยุ่น รูขุมขนกระชับขึ้น เผยผิวกระจ่างใสเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์อย่างมีชีวิตชีวา โดยจะมีงาน Grand Opening “Belluxi Ring The Belluxi Day อย่างเป็นทางการค่ะ
วันนี้ค่ะก็คือเป็นงาน Grand Opening ค่ะที่มีการเปิดตัวของผลิตภัณฑ์ BELLUXI นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลีค่ะที่อ่า เป็นการเป็นอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กระตุ้นคอลลาเจนตัวใหม่ค่ะเป็นอ่า Poly พี ซี แอล ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ BELLUXI ค่ะก็คือเป็นตัวที่อ่าเป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนประกอบไปด้วย พี ซี แอล ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราจะนำมาเพื่อที่จะมาให้ความรู้และก็อ่าเปิดเผยให้ในวันนี้ค่ะ ก็เป็นงาน Grand Opening ของวัน คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวอ่า เป็นตัวที่กระตุ้นคอลลาเจนแบบลักษณะของธรรมชาติค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของ Stimulator ค่ะ ก็คือในเรื่องของผิวพรรณที่อ่าผิวหมองคล้ำ แล้วก็ช่วยในเรื่องของกระชับริ้วรอยอย่างนี้ค่ะ ให้อ่าผิวกระจ่างใสเรียนเนียบขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยไหม
ก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ จริงๆทางแพทย์เขาแนะนำว่าให้มีการใช้อ่าในหนึ่งปีก็แนะนำว่าให้มีการฉีดทั้งหมดสามครั้ง แต่ว่าเว้นระยะในการฉีดอ่า หนึ่งถึงสอง เดือนต่อหนึ่งครั้งค่ะ ก็ผิวก็จะเริ่มมีการใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย แล้วก็อาจจะเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ จริงๆแล้วเหมาะมากกับในปัญหาของประเทศไทย เพราะว่าส่วนใหญ่ในประเทศไทยเราเนี่ยค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่าเป็นการตอบโจทย์อย่างมากค่ะสำหรับการเปิดเผยของผลิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้
전 세계에서 처음으로 성공한 liquid 피씨엘이에요. 그래서 이 liquid 피씨엘 제품은 전 세계에서 액상화돼 있는 skin booster는 이 벨룩시하고 같은 브랜드인 그 한 종류의 제품밖에 없어요.
อ๋อความคาดหวังก็คือว่าเอ่อตอนนี้ด้วยความที่ตลาดความงามของประเทศไทยค่ะก็กำลังมาแรงแล้วก็ตัวตัวทางของผลิตภัณฑ์แล้วก็บริษัทเองก็คาดหวังว่าเอ่อเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพระดับพรีเมียมจะทำให้อ่าเราคิดว่าเราน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาความผิวของผิวในประเทศไทยแล้วก็คิดว่าเอ่ออยากจะให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสกับอ่า
이 거는 이유랑
BELLUXI ดูค่ะ ให้โอกาสแบรนด์น้องใหม่
어, 우리 행사의 기대감은 어, 이 일단 저희 회사를 태국 시장, 태국의 닥터분들한테 알리기 위한 행사입니다. 그리고 저희 회사가 이제 그 태국에 허가받아 판매하는 이 liquid 피씨엘 자체를 홍보하기 위한 행사입니다.
ค่ะก็ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยนะคะก็คืออยากเปิดอ่าเป็นที่รู้จักให้มากขึ้นในตลาดแวดวง beauty ประเทศไทยนะคะแล้วก็อยากให้ที่จริงแล้วอะค่ะมันอาจจะมีหลายๆตัวเนาะที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจให้กับผลิตผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะตัว BELLUXI เนี่ยค่ะเราพยายามแล้วก็ทำงานวิจัยกันมาอย่างยาวนานนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์ปัญหาผิวของคนไทยมากที่สุดค่ะ
새로운 피부에 개선된, 그러니까 콜라겐이 새로 생성된 피부에 개선된 거를 좀 원하시는 소비자분이 계시다면, 환자분이 계시다면 저희 BELLUXI 제품을 꼭 한번 사용해 보라고 권해드리고 싶습니다.
네 ก็เอ่อตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็คือเป็นผอย่างที่เคยที่พูดไปแล้วนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนกระตุ้นคอลลาเจนนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างความยืดหยุ่นให้กับผิวหน้าของเราด้วยนะคะอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจอยากเอ่อดูแลผิวหน้านะคะเอ่อให้มาให้ลองมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับตัว BELLUXI นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะตัว BELLUXI ของเรานะคะได้รับ เอ่อใบอนุญาต อย.ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นหากสนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค บี เอช แคร์ ดอท คอม นะคะหรือ let it beauty let it beauty ขีด ที เอช ดอท คอม นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านคนไทยทุกท่านแล้วก็คุณหมอทุกท่านค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะทางสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนค่ะที่จะมาที่มาร่วมงานในการ Grand Opening ของเราวันนี้ค่ะก็ขอฝาก BELLUXI นะคะนวัตกรรมผิวใหม่ล่าสุดของเกาหลีนะคะให้อยู่ในอ้อมอกของอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ